เจ็บคอเสียงหายหมดอ่ะ ลงให้ พี่ก็ลงให้กำลังร้อนเลย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเทพสามฤดูอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ครบกำหนดสองอาทิตย์ครับ ทิ้งไว้นานไปหน่อย วันนี้ก็จะมากู้รอบปลานี่นะครับ
คุณฉลาวไปเลยได้ได้ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็เสียฟอกไปทำทุเรียนแล้วนะครับก็ต้องรับช่วงต่อ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
เออจะจึงไม่จากอะ จะจากไปชุนละ
นี่เป็นลูกใหม่หรือลูกเก่าครับ
ลูกเจ๊หมาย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 ลูกเจ๊หมายครับ
เอ้า
ไปกันเลย
จริงๆเลย
ต้องมีการลงน้ำด้วยเหรอ
นี่
ลง
จะแกเชียร์ไง
อุ้ยโทรศัพท์อยู่ข้างบนโทรศัพท์อ่ะ
ฮะ จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่เชื่อจริงเหรอ
อยู่ไหนอยู่หลักนี้มั้งหรือไม่ก็หลักเนี่ยลองลองเอาขาเขี่ยๆดูวะ
เออแบบนี้
มีอะไรตุกตักของนั่นน่ะ
นี่
แล้วไหนเชือกอะ
เชื่อปะเอามา
แก่อยู่
แกเป็นไหมล่ะ อุ้ยอุ้ย อะไรตุกตักตุกตักไป
เออตุกตักอะ
อุ้ยอุ้ยปลาดุก
อุ้ย
เดินดุกเข้าไปดุกกระบูอ่ะ
โอ้ยเฮียไอ้ดุกกัดตีน
จะลงเอาสวิงให้หน่อย
นี่ครับเป็นปลาดุกกับปลาบูนะครับ
ปลาดุกทะเลกับ ปลาบูน้ำจืดนะครับ
แถไหนแถยังนี่เหรอ
เฮ้ย เราไปไปปลาปลาบูน้ำจืดมันอยู่น้ำเค็มอ่ะ
มันก็ก่อยๆจะลงจับสวิงให้ทีนะ
โจ๋ย
ดึงออกมาเออ วางปลาดุกตำนะ
แถไหนแถนี่เหรอ
เออ ชื่อดำสนิทป่ะ
ใช่อ่ะ
ขึ้นดีปะ ดำลงไปมัดหน่อยมัดต่ำๆไม่ต้องต่ำด้วยนะแกมองไม่เห็นอ่ะ
มาได้ นี่ยืนอยู่นะ
เหรอ
เท่าเท่าเท่าเดิมนะ
เออ อย่าให้หางเชือกมันลอยขึ้นมาเห็นอ่ะ
ลูกแรกถือว่าเป็นไงบ้างครับ
แรกก็ถือว่าใช้ได้ครับได้ปลาดุกน้ำเค็มไซส์สวยครับ แล้วก็ปลาบูน้ำจืด ปลาบูน้ำจืดนี่ไม่ค่อยพลาด มีประจำ ไซส์สวยอยู่
ครับ
ใส่
เดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันนะครับ
นี่มัดไอ้นี่เลยนะ
ฮะมัดเงื่อนสายสองที่พอ
ใช่แต่ว่าซ้อนสองนะ
ลากขึ้นบกเลย
เองครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาบ้านเราเดียว ตรงนี้หนัก
เฮ้ยเฮ้ยติดปลาเว้ย
ยิงรอบไปเลยยิงรอบไปหยุดไปเลย
เที่ยวมันจะผูกอ่ะ
ถูกเลย ลูกเนี้ยงวดที่แล้วได้หลังแดงอ่ะ
นี่ไง
นี่
มีแต่กุ้ง
กุ้ง แล้วอะไรดินตุ้มตามอีกอุกอีก แน่
โอ้ย
อุกกินด้วย
ส่งเสียงทันทีเลยนะพอเรียกชื่อ
อุ้ยกุ้งตัว
เฮ้ยกุ้งตัวเบลอเลย
กุ้งเต็มเลย
คือกุ้งขาวตัวเบลอเลยอะ
เอาให้ขึ้นขึ้นยาว
โอด
เอาลงไปไว้ที่
อืม
กุ้งเยอะ เอาลงไปไว้เนี่ย
กุ้งขาวตัวนั้นตัวเบลอ
เออ
ตัว เกลือมา
เด็ดหัวกินเลยนะ
เอาข้างไหน
ใครวะ
เนี่ยหาเนี่ยถูกแล้ว
อ่า ใครที่เขาชอบเด็ดหัวกินอ่ะจ้ะ
เดี๋ยวฟอกอ่ะ
มาเลยโดนหมด
กินหมดอ่ะขนาดปลายังกินอ่ะ เอาลงไปอีกหมอ เอาลงไปทางนั้น
ยันไม้เลยนะ
เออ เออโอเค
แมงดา โดนโดน
อุ้ยจำปีอุ้ย
อุ้ย โว้ โดน
อุ้ย
โดนอุ้ยแมงดา เฮ้ยลูกเดิมเลยว่ะที่โดนแมงดาใช่ไหม
แมงดาอีกแล้ว
โอ้บูโตเลยเลยเนาะ
โลอ่ะ
ถ่ายอะไรวะเนี่ย
ยาเบี้ยออกให้ไหน นางย่อยสอง
เค็มๆหน่อยดิ
ถ่ายอีกหนึ่งครับปลาบูใสสวยเลย
เบิกเลยอะ
เที่ยงเที่ยง
นี่ก็เป็นปลากดนะครับ ปลากดหมูหรือปลากดขาว ฉันจับรอบไปก่อน
มีมีที่มา
ไม่มีอะ เงี่ยงมันมียักษ์
โอ้ เข้าเต็มเต็มเลยอะเล็กอะเล็กเข้าหัว
เต็มหัว ติดแมงดาป่ะ
ติดหางไม่ได้
เดี๋ยวจะจะลงจับรอบไว้ก่อน
อยากติดอะไรนะ
มีปลา เดี๋ยววะเดี๋ยวค่อย
เฮ้ยมีเข้าป่า
หึ
เชือกไหนต่อไหม
อันนี้ สองนั่น ข้างล่างอ่ะที่มือมือเต้นอ่ะลงไปข้างล่างก็เจอเนี่ย
เดี๋ยวนี่ใจเย็น กินไม้ทั้งนั้น
จะหนองลงวางในใต้นี่
เออ
ใส่ถัง
อุ้ย
นี่เหรอ
อุ้ย อุ้ย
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 โอ้ยแค่แค่น้อยนะ
ปูดำ
เอ๊ะเฮ้ย
โอ้ยดูคุณไหม
จะลง
โคตรแต่โคตรผอมอ่ะ
อืม อยู่นานไปหน่อย
สองอาทิตย์ตาบอดแล้วตาขาวแล้ว
คีย์บอร์ดหน้าขาวนะ
ตัวไหนกัน
วันนี้ก็ได้
ขับไปแล้ว
แข็งนี่นี่
ไอ้ลือ
นี่นี่เดี๋ยวโทรศัพท์มา น้ำค้าง รับเลย รับไปรู้
เหรอ
น้องอยู่ไหนอ่ะ
คลอง
ฮัลโหล
อยู่คลอง
ฮะ
อยู่คลอง
อยู่ไหน
คลองคลอง
อ้าวแล้วแม่หายไปเส้นอีนี่ที่ ศาลาลืมแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวขึ้นไปก็ไปเส้นน่ะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่อ่ะเขาจะรอน้องเหรอ
ก็เนี่ย
เออเออเออ
ลืม
จริงๆแล้วคือลืม
ลืมแต่ว่าทำเป็นว่าไม่ลืม
นี่ไอ้นายกัน
ดึงเชงไว้ก่อน
เบา
ไอ้ตองไปมาแล้วเหรอ
ไปแล้ว สองพันเก้ายี่สิบ
อะไรก็เป็นเงินไปหมด
โอ้โห อะไรวะ
คนดึกดักอ่ะอันเนี้ย
ไอ้รักนู่น
เฮ้ยมีตัวมีตัว
นี่นี่
มีตัว
โอ้ยโอ้ยโอ
โอ้ยร้อแตก
โอ้
โคตรไอ้โกด
ออกแล้วออกแล้ว
โคตรโกด แมงดาอีกแล้วเขียดจีนาแมงดาแล้วกบน้อยอ่ะ
ไอ้ดุกตัวโคตรใหญ่อะ
ว่าต้องเข้ามา
หัวตัวตัวรีบอ่ะ
ต้องดันเข้ามาติดตุกไว้ได้
มีดุกทุกลูกเลยหว่า
นี่ขี่มา
อืม
ให้เหลือเอาฟันกันนะ
เอ้ เอาได้กันได้กันนะ รอดละเดี๋ยวดูก่อน แต่ว่ามีไอ้นี่เนี่ย
กระป๋องแก๊สเปล่า
เฮ้ย
มีคินอ่ะ
อุ้ยเหี้ยไอ้สักทิ้งตรงนี้
เต้นเหยียบฮะ
ติดอะไรวะน่ะ
แล้วหยิบมัน
หัวมันไหน
แล้วหยิบเป็นคนหมานก็หมอเลือดอะ
หัวติดอี ตะข่ายอ่ะ
อ๋อมันติดเหนือข้างนี้ โอ้โห โอ้ยกระดูกกูไหลมา
โอ้ยไข่
ปล่อยไข่อีกแล้วเหรอ
เออล่วงเต็มเลยอืม
เฮ้ย
ไข่ปลาดุกไข่ปลากดวะ
เดี๋ยวเอาไข่ไปเข้ากล่องหน่อย
ดุกตัวเดียวก็จะออกไม่รอดแล้ว
อืม โอ้ยหมานแล้วครับ หมานหมาน
เต็ม
หนังเอา
นี่น่าจะเป็นไข่ปลาดุก มันสลัดมาเมื่อกี้อะ
อ่อน
โอ้ย โอ้พักมันเลย
เอาเอาเอา
โอ้หนักไปเลยไม่ได้เจาะทั้งช่องออกด้วย
ตรงท้ายมันแก้ได้ไหมเนี่ย
เอาเอานู่นเนี่ย
หรือไม่ได้แก้
อะไร
ขอ
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ท้ายเรือดำไม่ไผ่อะจะลง เฮ้ยท้ายเรือออกมา เอาวะเป็นเสียงเฉย เอา ติดหางแมงดา
ฮะ
ติดหางแมงดา เออ
หัวปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญเขาเยาหน่อยเขาเยาหน่อย
เยอะเกินเอาออกหน่อย นี่ว่าเยอะเกินเอาออกหน่อย
โอ้ย เชิญเชิญกะทิเข้ามา เดี๋ยวออกยากอีก
ฉี่เปล่า
อืม